สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผม Khemako นะครับวันนี้ผมจะมาทำการ performance รองเท้าบาสของทางด้าน Nike นะครับเป็นหนึ่งคู่ที่ผมให้ความสนใจมากๆนะครับส่วน story เนี่ยก็เดี๋ยวเล่าไปด้วยพลางๆเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยมันไม่มีวางขายแบบ Official แล้วนะครับเพราะว่าโดนทางด้าน Nike เนี่ยสั่งตัดเรียบร้อยนะครับใครที่มีไว้ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะซื้อ resale ในราคาแพงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มกระตังหรือเปล่านะครับนั่นก็คือ Nike Kyrie แปด แบบแปดจริงๆนะ real แปดไม่ใช่ Infinity แล้วนะครับผมสำหรับ Nike Kyrie แปดเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ผมให้ความสนใจเอามากๆครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าปีที่แล้วเนี่ยทางด้าน Nike เนี่ยมีการออกรองเท้าบาสที่ชื่อว่า Nike Infinity นะครับหรือว่า Nike Kyrie Infinity หรือว่า Nike Kyrie แปดนั่นเองนะครับซึ่งเว็บแรกที่ผมเห็นใช้คำว่าเว็บแรกนะดีไซน์ผมอุทานเลยว่าแบบ อะไรวะเนี่ยคือมันไม่สวยเลยนะครับสำหรับเว็บแรกนะครับแล้วก็ทางด้าน Kyrie Irving เนี่ย ก็มีการโพสต์ใน Twitter หรือ ไอ จี ก็แบบแบบขออนุญาตขอขออนุญาตหยาบคายนะครับเย็ดเข้รองเท้าอะไรเหี้ยแล้วเนี่ยกูไม่รู้จักคู่นี้กูไม่เคยเห็นคู่นี้มาก่อน Nike มึงมั่วแล้วซึ่งแบบประมาณนี้นะครับเราก็เข้าใจได้ว่าเหมือนปกติแล้วครับทางด้าน Nike เขาต้องมีการออกรองเท้าบาสปีต่อปีอยู่แล้วซึ่งผมเข้าใจดีนะครับแต่ว่าผมคงผมอันนี้ผมคาดเดานะผมคาดเดาว่าเหมือนทางปีที่แล้วเนี่ย Kyrie Irving เนี่ยคงจะติดต่อยากครับเพราะเนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยอะไรประมาณนี้จึงทำให้แบบ Nike คงติดต่อเขาไม่ได้ก็เลยไม่มีการดิวหรือคุยกันมาก่อนนะครับแต่ถ้าถามผมว่า Kyrie Infinity เนี่ยสวยไหมนะตอนนี้นะสวยนะนะครับมีหลายสีที่สวยแถม performance เนี่ยดีเยี่ยมด้วยนะครับถ้าใครอยากดู performance ก็ลอง comment ไว้นะครับเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าผมเนี่ยมีเยอะมากมากนะครับขี้โม้เลยนะครับผมผมผมใส่แบบคุ้มแล้วนะครับแต่พอมาเป็นเจ้าตัว Kyrie แปด ตัวนี้นะครับผมแว็บแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยมันคล้ายกับเจ้าตัว Kyrie หนึ่งเอามากๆครับมันคล้ายมากนะครับแบบแอบคล้ายๆคือเป็นรองเท้า mid กลับมาแบบดู mid ๆหน่อยนะครับแล้วก็มี Zoom Strobel ด้านหน้าเหมือนเดิมแบบหนาๆเลยซึ่งใครที่เคยใส่เจ้าตัว Infinity เนี่ยก็จะรู้ว่ามันเด้งดีมากๆสัมผัสแบบ feel court เด้งดีนะครับแล้วก็พอเป็นตัวนี้เนี่ยผมก็เลยคาดหวังนิดนึงนะครับเอาเป็นว่า Traction Cushion เอ่อ Support มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยครับผม เรามาเริ่มจากจุดแรกครับก็คือระบบ Traction หรือว่าการยึดเกาะนะครับเรามาดูลวดลายของมันก่อนแล้วกันนะครับว่าลวดลายมันคุ้นๆตาไหมฮะมันคล้ายๆกับ จี ที Cut สอง มากๆครับซึ่งอ่ะ แต่แด ออกแบบแบบเรียกว่ามันคล้ายๆนะครับมันคล้ายๆไม่ได้เหมือนมากเอาว่ามันคล้ายๆนะครับซึ่งถ้าใครเคยใส่รองเท้าตระกูล Kyrie เนี่ยจะทราบกันดีว่าจุดเด่นสำคัญของมันเนี่ยไม่ใช่ด้าน cushion เลยแต่มันคือด้าน traction ครับการยึดเกาะของมันเนี่ยมันจะต้องแบบหนึบจิกกัดดีเสียงเอสอาร์แล้วก็พื้นทนปูนนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยสอบผ่านเกือบทุกข้อนะครับก็คือข้อแรกเลยทนปูนมากๆครับนี่คือผมเอาไปตีบวกพื้นปูนมาแล้วนะปูนแบบหยาบโคตรๆนะครับถ้ามันโอ้โหมันแทบไม่สึกเลยนะเพื่อนๆนะคือมันมันแบบผมใส่ตีบวกปูนหลายวันอยู่นะครับแบบแบบเข้มเลยอ่ะมันแทบจะไม่สึกเลยมันสึกแบบน้อยมากๆนะครับส่วนด้านเอาไปบวกใน indoor ถามเป็นไงก็ดีครับเบรกได้ดีจะหนึบตามธรรมชาติของรองเท้า Kyrie เลยครับเบรกได้ดีแต่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำได้ด้อยกว่านิดนึงก็คือด้านของพลังจิกกัดครับผมรู้สึกว่าเสียง เอียดอาร์ต เนี่ยมันไม่ค่อยลั่นเท่ากับรุ่นก่อนๆหรือรุ่นอื่นๆนะครับคือแบบว่าถ้ารุ่นก่อนๆเนี่ยเสียงของความลั่นของความเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเนี่ยมันเต็มร้อยเนี่ยคู่นี้อาจจะได้สักแปดสิบนะครับคือมันยังเบรกได้ดีมีเสียงลั่นให้ได้ยินบ้างแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สะใจเท่านะครับแบบผมให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการยึดเกาะหรือการจิกกัดของมันเนี่ยมันยังแบบมันเหมือนเขาเรียกว่าไงอะถ้าเปรียบรองเท้ารุ่นอื่นๆของของ Kyrie เนี่ยเปรียบเหมือนเขี้ยวแบบกรงเล็บที่คอยจิกกัดเนี่ยผมรู้สึกว่าคู่นี้มันเหมือนเล็บที่โดนตัดลงมานิดนึงแบบโดนตะไบเล็บแบบแบบแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ยังมีความเล็บอยู่ยังจิกกัดได้อยู่ประมาณนี้นะครับโดยรวมก็คือ traction ทำได้ดีครับใครที่อยากซื้อไปตีบวกพื้นปูนสามารถใส่ลุยได้สบายหายห่วงครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะครับส่วนใครที่เอาไปใส่เล่นพื้นยิม indoor เนี่ยก็สามารถลุยได้เต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าเสียงมันจะบางลงนิดนึงนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงก็สามารถใส่ลุยได้เต็มที่ครับโดยรวมก็ทำได้ดีตามมาตรฐานรองเท้าบาสของ Kyrie ครับผม ต่อมาด้าน cushion ครับสำหรับ cushion ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะมีการวาง Zoom Strobel นะครับ บริเวณด้านหน้าคล้ายๆกับเจ้าตัว Infinity เลยนะครับส่วนโฟมด้านหลังเนี่ยทาง Nike เนี่ยเขาไม่ได้มีการระบุไว้นะครับไม่ได้มีการแบบระบุแบบเป็น Official ไว้ว่าเป็นโฟมอะไรนะครับซึ่งเว็บแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นโฟม Phylon ปกตินั่นแหละครับแต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนิ่มนะครับบริเวณส้นเท้าเนี่ยมันนิ่มคล้ายๆกับ React แต่เป็น React แบบว่าช่วงแบบปีสองปีก่อนนะครับไม่ใช่ React ที่อยู่ใน พี จี หก นะครับผม feel ของมันเนี่ยจะไม่ค่อย feel court เท่า Kyrie แปดนะครับใครที่เคยใส่ Kyrie แปดแบบ Infinity เนี่ยจะรู้ว่ามันจะสัมผัสพื้นได้ชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่าใครที่มีปัญหาด้านหัวเข่าเนี่ยก็จะแบบจี๊ดจ๊าดกันบ้างครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ feel court ของมันเนี่ยจะอยู่สูงจากพื้นระดับหนึ่งแบบแต่ไม่มากนะแบบระดับหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าโฟมตัวนี้มันมีความหนาอยู่มากๆนะครับใครที่มีปัญหาด้านหัวเข่าเนี่ยผมว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าเออเวลาที่เรากระโดดเวลาที่เราวิ่งอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่ามันมีโฟมที่ช่วยกรองแรงการกระแทกอยู่นะครับช่วยกระจายแรงผมรู้สึกว่าเวลาผมใส่เรื่องคู่นี้ผมไม่ค่อยมีอาการปวดหัวเข่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่สูงจากพื้นแล้วโฟมก็ค่อนข้างที่จะเออนิ่มระดับหนึ่งแต่ไม่ได้นิ่มมากนะนิ่มระดับหนึ่งนะครับส่วนซูมด้านหน้าเนี่ยโอ้โหคุณพระช่วยผมรู้สึกว่ามันเด้งแบบว่าเด้งชัดเจนนะครับเด้งกว่าอ่าเลบอนยี่สิบนะครับแล้วก็เด้งกว่า Infinity ด้วยนะครับใครที่มองหารองเท้าที่ซูมหน้าแบบเด้งชัดเจนเนี่ยผมว่าคู่เนี้ยตอบโจทย์เลยนะครับคือมันเป็นรองเท้าที่ผมว่าแทบจะไม่ต้อง break in ไม่ต้องนวดเลยนะครับคือตอนผมลองใส่อยู่บ้านแบบลองใส่เฉยๆอ่ะ มันไม่ค่อยรู้สึกครับมันแบบแบบมันก็ก็รองเท้าบาสอ่ะแต่ว่าพอเราเริ่มที่จะลองกระโดดเล่นๆแบบลองเดินแบบกดหน้าเท้ากดแรงเท้าเนี่ย มันจะสัมผัสถึงซูมได้ชัดเจนนะครับผมก็ไปใส่เล่นฟิตเนสเนี่ยก็รู้สึกได้นะครับพอไปใส่เล่นบาสโอ้โหรู้สึกชัดเจนเลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านหัวเข่าแต่อยากใส่ Kyrie สักรุ่นผมว่าคู่นี้เนี่ยช่วยลดอาการบาดเจ็บได้เยอะเลยนะครับผมโดยรวมแล้วก็ยังเป็นยังคงความเป็นรองเท้าสายบู๊สายวิ่งอยู่นะครับแต่ว่าแค่อยู่สูงจากพื้นนิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกับระหว่างตอนนี้ผมกำลังนึกอยู่ว่า มี Kyrie ตัวไหนบ้างที่มันดูอยู่อยู่สูงจากพื้นนะ ถ้าไม่นับ Infinity กับเจ็ด ผมรู้สึกว่าตัว ห้า กับตัว หก เนี่ยจะอยู่สูงจากพื้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ ความสูงนะ แต่ว่าความเด้งของคู่นี้จัดจ้านกว่าเยอะนะครับผมต่อมาด้าน support ครับสำหรับ support หรือว่าการป้องกันของคู่นี้นะก็ทำได้ดีตามปกติของรองเท้า Kyrie ครับมันไม่ได้พิเศษอะไรมาก ก็คือมันเป็นรองเท้าแบบทรง mid นะครับก็จะมีการเว้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้านส้นด้านตรงส้นเนี่ยก็จะมีบุนิดนึงครับส่วน heel counter ด้านหลังเนี่ยก็แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงเลยนะครับมีพลาสติกอ่ามีพลาสติกครอบอยู่ข้างในแต่เรามองไม่เห็นนะครับซึ่งก็ support ได้ดีครับเวลาบูผมก็ไม่รู้สึกข้อเท้าพลิกแต่อย่างใดครับไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอาการอึอะอะไรนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าในคู่นี้มันทำได้ดีกว่า จี ที Cut จริงๆ จี ที Cut สอง ควรจะมาลอกการบ้านคู่นี้นะคือความสูงเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้กลับไม่มีอาการที่รู้สึกว่าข้อเท้าเสียวแต่อย่างใดนะครับโดยรวมแล้วผมว่าใครที่อยากได้รองเท้า Kyrie ที่ support แบบโอเคแต่แบบว่าไม่สูงมากเหมือนเจ้าตัว Infinity นะครับแบบอยู่แค่แบบมาบริเวณข้อเท้าก็พอผมว่าคู่นี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับคือสามารถใส่ได้สบายหายห่วงลุยได้เต็มที่ครับผม ต่อมาด้านฟิตหรือไซส์ ฟิตหรือความกระชับแล้วก็เรื่องไซส์นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นคงคงความเป็น Kyrie Irving อยู่เหมือนเดิมครับใครเคยใส่เบอร์ไหนใส่เบอร์เดิมได้เลยครับปกติแล้วผมจะใส่ สิบจุดห้า นะครับอันนี้คือตรงไซส์ของผมนะแต่ว่าตั้งแต่ Kyrie หนึ่งจนถึง Kyrie รุ่นปัจจุบันเนี่ยผมใส่ สิบเอ็ด ตลอดนะครับเพราะว่าใส่ตรงไซส์ไม่ได้บีบมากนะครับผมก็เลือกใส่เบอร์ สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว Kyrie แปด ซึ่งตอนแรกผมใส่เบอร์ สิบเอ็ด เนี่ยผมก็รู้สึกมีอาการแบบบีบเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยนะครับรู้สึกว่าแบบมันแน่นเกินแบบมันพอดีจนแน่นแบบไม่มีพื้นที่ให้หายใจเลยแต่พอใส่เล่นบาสสักเกมสองเกมวันสองวันผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็มีอาการแบบขยายปรับตามหน้าเท้าบ้างครับก็โดยรวมก็โอเคเลยครับไม่ได้แย่อย่างอะไรบ้างครับก็สรุปสั้นๆนะครับใครที่เท้าเรียวก็ตรงใส่ได้นะครับหรือและใครที่เท้าบานก็เผื่อครึ่งเบอร์แต่ถ้าใครแบบไม่รู้ว่าเออผมเท้าเรียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าเผื่อครึ่งเบอร์ชัวร์สุดครับอย่างน้อยเนี่ยผมว่าถ้ามันหลวมนะมันหลวมไม่เยอะครับแล้วเราแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าเวลามันบีบนะครับผม ต่อมาด้าน Design ครับพูดมาซะยาวเหยียดเลยนะครับทุกอย่างดูที่จะโอ้โหสวยงามไปซะหมด <laughs> มันมาตายตรงนี้ด้าน Design ครับท่านผู้ชมคือพอ Nike อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบว่าเป็นแบบเป็นประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่เราทราบกันว่า Kyrie Irving เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับ Nike ตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่อง Kyrie Infinity นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Kyrie Irving เนี่ยใส่ Infinity เนี่ยน้อยมากๆครับส่วนมากจะไปใส่ Kyrie Low ซะมากกว่านะครับผมพอมาเป็นปีนี้เนี่ยเว็บแรกที่ผมเห็นนะผมรู้สึกว่า Design มันเหมือนจะดีนะแต่พอจับจริงๆแล้วอ่ะ material ต่างๆครับผมรู้สึกว่ามันดูถูกมากๆเลยราคามันดูแบบมันดูกลายเป็นตัว low budget ไปซะงั้นทั้งๆที่ราคาตัวเนี้ยมันแพงกว่าตัว Infinity นะครับถ้าถ้าเกิดวางขายในไทยนะในไทยเนี่ยราคาป้ายของ Infinity อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้มีการเคาะราคามาแล้วก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทแพงกว่ากันหนึ่งร้อยซึ่งผมรู้สึกว่าวัสดุมันดูแปลกๆนะคือถ้าใครจับของจริงเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแปลกมากๆนะครับมันแบบ มันดูถูกอะท่านผู้ชมมันแบบมันเป็นผ้าแบบ แบบดูถูกแบบดูถูกอ่ะเออมันดูถูกมากๆครับซึ่งผมแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอมาเป็นสี Menta ตัวนี้เนี่ยผมก็อ่า Blue Menta เนี่ยสี Orca ผมก็รู้สึกว่าสีมันเหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่เรียบๆนะครับดูแบบเรียบๆใส่แบบว่าดูไม่เตะตาใส่ไปแบบเหมือนที่ผมกล่าวไปในตอนคลิป จี ดี ครับไปใส่แบบเป็นกรรมการหารองเท้าดำๆใส่อะไรประมาณนี้ผมว่าอาจจะชอบนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบเท้าสีสันหน่อยคู่นี้อาจจะไม่ตอบโจทย์อย่างแรงนะครับแล้วก็ Traction ผมก็รู้สึกเซ็งนิดหน่อยแบบว่ามันดันไปทำลายคล้ายกับเจ้าตัว จี ที Cut มันแบบ อืมผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นรองเท้าที่ทางด้านใครทางด้าน Nike ทำประชด Kyrie ด้วยซ้ำเหมือนแบบว่าอ่ะไหนๆมึงจะหมดสัญญาแล้วเหลือปีนึงใช่ปะอ่ะก็เอารองเท้าแบบสวยๆไปอย่างเงี้ยผมก็เลยแอบแอบเซ็งครับมันแบบมันดีไซน์มันดูไม่ได้แบบพิเศษแต่อย่างใดสำหรับ Signature คือถ้าตัวนี้มันวางขายเป็นตัว low budget ผมว่าอาจจะแบบอืมอาจจะโอเคด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้เห็นสีอื่นๆนะครับเพราะตอนนี้นะมันไม่มีแล้วคือทางด้านซัพพลายเออร์ของผมนะเขาแจ้งมาว่าจริงๆมันมีรหัสแบบสีอื่นๆออกมาแล้วนะแต่แบบก็คงเราคงไม่ได้ไม่ได้มีไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มีโอกาสชมมาแล้วนะครับก็น่าเสียดายส่วนตัวกล่องครับเพื่อนๆ ใครที่เป็นสาวก Nike ซื้อรองเท้า Nike บ่อยน่าจะทราบกันดีว่าช่วงนี้นะครับรองเท้าผลิตภัณฑ์อื่นของ Nike ก็จะเป็นกล่องแบบ Move to Zero กันแล้วครับคือเป็นกล่องกระดาษที่ช่วยกันลดโลกร้อนลดขยะนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามผมในแง่มุมของความเป็นพลเมืองที่ดีต่อโลกใบนี้ต่อโลกมนุษย์ต่อเพื่อนร่วมโลกเราต้องการรักษาโลกใบนี้ไว้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมสนับสนุนนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นการเป็นกล่องรีไซเคิลนะครับก็โอเคเลยนะครับช่วยโลกให้ดี แต่สำหรับ collector นักสะสม signature ส่วนตัวแล้วผมไม่โอเคไม่ชอบนะครับเพราะว่าคือถ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันขายกับรองเท้าทั่วๆไปเนี่ยรองเท้าทั่วไปผมเข้าใจได้แต่พอมันเป็นรองเท้าบาสเกตบอล signature ของนักกีฬาชื่อดังท่านหนึ่งนะครับมันกลับมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอืมนะครับคือมันมองได้สองแง่ครับคือในแง่ของรักโลกอ่ะผมก็โอเคผมชอบมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้ามองในมุมของ collector สายเก็บกล่องเนี่ยก็แอบจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ครับด้านดีไซน์แอบเสียดายไปนิดนึงครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าความคิดเห็นของผมทั้งหมดเนี่ยหวังว่ามันจะช่วยทำให้ท่านสามารถตัดสินใจรองเท้าจะตัดสินใจซื้อรองเท้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหนสามารถ comment ไว้ใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะพิมพ์ยาวๆอยากพูดคุยกันยาวๆก็สามารถไปพูดคุยกันในอ่า comment อ่าพูดคุยกันใน Fanpage ผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ